คือถ้าสไลด์ลงไปเนี่ยก็คือ ต้องต้องถามว่าไปวัดไหนดีกว่านะ สูงมากนะครับแล้วก็ลื่นด้วย อันตรายนะครับผมส่วนใหญ่จะมีหมีเนี่ย มาพักอาศัยนอนในเวลากลางวันที่อากาศร้อนๆนะครับผม
น้ำเต้าหู้เยอะ
สวัสดีครับพี่เพื่อนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kon Dern Tang ครับผมวันนี้นะครับผมก็อยู่กันในป่าแห่งหนึ่งของอ่าต่างจังหวัด
ใช่ครับ
นะครับผมแล้วก็วันนี้เราก็มาด้วยกันทั้งหมดสี่คนนะครับผม คนแรกเลยน้องดิดนะครับผม
ครับสวัสดีครับ จากช่องไปกับดิดนะครับ
ครับผม
อย่าลืมไปติดตามผมด้วยนะครับ
ครับผมแล้วก็น้องวัด
สวัสดีคร
นะครับผัม
บ วัดเดินป่าเดินเขาครับ
ครับผมแล้วก็น้องพกานะครับ
สวัสดีครับจากช่องพกาฟรีเดย์ครับ
ครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์ช่องน้องดิด น้องวัดแล้วก็น้องพกาไว้ใต้คลิปวิดีโอผมนะครับก็พี่ๆเพื่อนสามารถที่จะไปกดติดตามแล้วก็ไปเป็นกำลังใจให้น้องๆทั้งสามคนได้นะครับผมวันนี้นะครับน้องเด่นแล้วก็น้องสอนเนี่ย ติดธุระด่วนนะครับผมซึ่งกลับไปแล้วแต่มามาเมื่อเช้านะครับผมก็เป็นที่น่าเสียดายนะครับที่ไม่ได้ร่วมเดินทางกับเราวันนี้นะครับผมเราทั้งสี่คนเนี่ยได้เดินมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับตอนนี้เราคิดว่าเรายังไม่เจอที่มาเหมาะในการแคมป์เลยเนาะ
ใช่ วันนี้เราก็จะมาแคมป์ในป่าลึกเลยครับ
ครับผมในป่าลึกแล้วก็ที่นี่ป่าสมบูรณ์มากเลยนะครับแล้วก็ต้นไม้ใหญ่จะเยอะมากโอเคเดี๋ยว
ใช่
เราทั้งสี่คนเนี่ยขอนั่งพักสักครู่หนึ่งแล้วก็จะออกเดินทางต่อเลยนะครับ
อากาศดีนะ บรรยากาศดี อากาศเย็นๆเลย
เข้ามาได้พักเดียวเริ่มหนาวแล้ว
คืนนี้น่าจะเอาการอยู่
ตอนนี้นะครับเราทั้งสี่คนเนี่ยก็ได้เดินมาเจอน้ำตกนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะสูงแล้วก็สวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ โอ้ นี่เลยครับ สูงมากๆครับเพื่อนๆ อ่าผมรู้สึกว่าจะไหลลงมาเป็นชั้นชั้นชั้นเลยนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาพี่เพื่อนเนี่ย ขึ้นไปชมกัน ที่ข้างบนน้ำตกแห่งนี้นะครับว่า สวยอ่าสวยแค่ไหนนะครับ ตรงข้างหน้าผมเลยเนี่ย ก็จะเป็นหน้าผาขนาด ใหญ่เลยครับซึ่งน้องวัด น้องสกาแล้วก็น้องดิดเนี่ย ได้ล่วงหน้าผมไปแล้วนะครับผมแล้วก็เส้นทางที่เราเดินมากันเนี่ย อ่าค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ ดังนั้นเราทั้งสี่คนเนี่ยก็ต้องใช้ความ ระมัดระวัง ให้มากเป็นพิเศษนะครับผม โอ้น้องวัด น้องดิดนะครับผมดูหน้าผาตรงนั้นครับเดี๋ยวผมพาไป ดูนะครับพี่เพื่อน โอ้ยลื่น โอ้ โอ้โห สวยสวยเลยเนี่ย โอ้ดูครับ หน้าผาเนี่ยจะยาวไปนู่นเลยนะครับ ยาวมากๆนะครับผม ดูครับพี่เพื่อน หน้าผาแล้วก็หินใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นน้ำทราย ครับผม โอเคครับพี่เพื่อน เดินทางกันต่อเลยครับ ไปครับพี่เพื่อนต่อไปผมจะพาพี่เพื่อนเนี่ยขึ้นไป ยังบนน้ำตกนะครับผม ไม่รู้ว่า สวยหรือเปล่าผมก็ยังไม่เคยมานะครับ ทางนี้ก็ ค่อนข้างที่จะ ลำบากเลยนะครับลื่นด้วย อ้าว ได้เปล่า
ได้ครับผม
ได้เนาะ
ครับ
โอ้ โอ้ข้างบนมีชั้นหนึ่งนะครับสูงมากๆนะครับผม นี่ อันนี้ชั้นแรกที่มองขึ้นมาเมื่อสักครู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นชั้นที่สองครับผม โอ้ยเหมาะกับน้องเด่นเลยแล้วก็น้องสอนมากิ้งเนี่ย กิ้งเหมาะเลยนะ แต่ถ้ากิ้งเนี่ยน่าน่าจะไม่ลงตรงนี้นะน่าจะลงโรงพยาบาล <laughs> ดูหิน บอกเลยว่าที่นี่ น้ำตกสวยมากนะพี่เพื่อน ทางเนี้ยชันมากๆเลยนะพี่เพื่อน โอ้ ยังเหนื่อย ดูเลยครับทาง เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับชันด้วย
เราทั้งสี่คนก็ได้ขึ้นมายัง บนน้ำตกที่มองขึ้นมาสักเมื่อสักครู่แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาพี่เพื่อนไปชมกันนะครับผมว่า สวยหรือเปล่านะครับ นี่ โอ้ บอกว่าสวยมากๆนะครับ โอ้ นู่นเลยทอดยาวไปนู่นเลยนะครับ ผมเนี่ยไม่กล้าเดินลงไปแล้วนะครับผมเพราะว่าหินที่เนี่ยลื่นมากนะครับ ผมคงจะพา พี่เพื่อนมา ชมกันได้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ พาขึ้นไปชมข้างบนอีกที่หนึ่งนะครับ จะสวยกว่านี้อีกนะครับผมผมมองขึ้นไปเห็นเมื่อสักครู่นี้ก่อนที่ผมจะเดินลงมาเนี่ย นะครับสวยนะครับผม นู่นน้องวัด น้องดิดแล้วก็น้องประกายนั่นแล้วนะครับ โอ้ โอ้โห อากาศนี่เย็นโอ้โหน้ำสูงมาก นู้น นะครับลงมา น่าจะประมาณกี่เมตรเนี่ย
ดูครับหลายสิบเมตรนะครับ
แปดสิบได้ถึงนะเจ็ดสิบแปดสิบอะสูงมากนะผมนี่ อ่าต้องบอกไว้เลยนะครับผมว่าที่นี่นะครับ อ่า เหมาะกับน้องเด่นแล้วก็น้อง <laughs> น้องสอนมากๆเลยนะครับผม <laughs> แต่เรื่องความปลอดภัยไม่น่ามีนะครับถ้าชันขนาดนี้นะครับ ลืมลืมดิลืมมาก ตะปูมีไหมเนี่ยป่าเนี้ย ตอนนี้เราทั้งสี่นะครับจะพาพี่เพื่อนเนี่ย ขึ้นไปแคมป์ยัง ยอดน้ำตกนะครับผม ทางเนี่ยลำบากมากเลย อ๋อ หลบด้วยอ๋อแล้วก็ทางแบบนี้นะครับ งูเขียวเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะครับผม ดูนู่น ปีนขึ้นไปละ น้องดิดบอกว่าป่าที่นี่นะครับ อ่า ไม่ค่อยมีคนมาหรืออาจจะไม่มีคนมาเลยนะครับผม เพราะว่าระยะทางเนี่ยค่อนข้างจะไกลแล้วก็ลำบากมากๆนะครับผม ระหว่างทางเนี่ยเราก็เจอรอยเท้าสัตว์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเก้งหมูป่ากระทิงนะครับผมแต่รอยเท้าช้างนี่ผมยังไม่เจอนะครับ ตรงนี้จะเป็นรอยเท้านี่พี่ผมชี้ดูนะครับอุ้ย นี่ครับผม โอ้โอ้ยน่า กระทิงก็ไม่น่าจะใช่ครับแต่รอยเท้าเนี่ยใหญ่มาก ส่วนตรงนี้ช่วงหน้าแล้งน่าจะเป็นที่หลับนอนของสัตว์เพิงหินแบบนี้นะครับอันตรายนะครับผมส่วนใหญ่จะมีหมีเนี่ย มาพักอาศัยนอนในเวลากลางวันที่อากาศร้อนๆนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะปีนตามน้องๆขึ้นไปตาม หน้าผานี้เลยนะครับนี่ ทาง ก็ค่อนข้างจะอันตรายครับ อืม โอ้ โอ้ สูงมากๆนะพี่เพื่อนดู นู่นเลยนะครับ ลงไปนี่คือเจ็บนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นมอสที่เกาะหินอยู่นะครับผม แล้วก็มีน้ำเล็กๆไหลมา อ่าได้ได้ได้โหดูดิ สวยงามเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆไปครับเดินทางกันต่อเลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาอยู่ยัง ยอดน้ำตกที่ผมชี้ให้พี่เพื่อนๆได้ดูกันเมื่อสักครู่นะครับ โอ้ดูครับ สูงมากครับพี่เพื่อนๆโอ้โห คือถ้าสไลด์ลงไปนี่ก็คือ ต้องต้องถามว่าไปวัดไหนดีกว่านะ สูงมากนะครับแล้วก็ลื่นด้วย ซึ่งผมจะต้องเดินขอบตรงเนี้ยถ้าลื่น เอ่อคือถ้าเดินผิดเพียงครั้งเดียวเนี่ยนู่นข้างล่างนะครับผมดู โอ้อันตรายมากๆนะครับ ต้องขยับเท้าเอาเวลาเดินนะครับถ้าหินลื่นแล้วอ่าที่มันไม่ชันเงี้ยเราต้องขยับเท้าอย่างเงี้ย ก่อนนะครับผมเราค่อยก้าวนะครับผมมันน่าจะช้าหน่อยแต่ชัวร์นะครับผมการเดินทางเนี่ยช้าไม่เป็นไรแต่ต้องชัวร์ไว้ก่อนนะครับความปลอดภัยเนี่ยต้องมาก่อนนะครับเพราะว่าในป่าเนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นกับเราเนี่ย ไม่มีโรงพยาบาลนะครับผมแล้วก็ ยาต่างๆ ที่เราเอามาเนี่ยอาจจะ ไม่เพียงพอกับอาการบาดเจ็บของเรานะครับผม วัด ทางไหนอะ อ๋อ ต้องวัด อยู่ข้างหน้านู่นแล้วนะครับ ว่า โอเคโอเค ตอนนี้เราก็ได้เดินมาถึงในจุดที่เราคิดว่าเราทั้งสี่คนจะแคมป์นะครับก็คือบริเวณแห่งนี้นะครับ เราได้แบ่งหน้าที่กันแล้วนะครับซึ่งผมกับน้องดินเนี่ยจะไป จับไม้ไผ่นะครับผมส่วนน้องปากกากับน้องวัดเนี่ยจะประกอบอาหารนะ
ใช่ครับต่อไฟประกอบอาหาร
ครับผม ครับผมโอเคไปกันเลยครับ เมื่อสักครู่นะครับในระหว่างที่ผมแบกไม้ไผ่กลับมาเนี่ยผมเจอนกเงือกตัวนึงครับบินอยู่นู่นครับผมผมถ่ายพี่วินเพื่อนเนี่ย ดูไม่ทันนะครับผมโหน่าเสียดายมากเลยนะครับ ป่าที่นี่ถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยนะครับพี่เพื่อน แต่ทากเนี่ยผมยังไม่เจอเลยนะครับ ปกติแล้วนะครับป่าที่สมบูรณ์แบบนี้นะครับ มักจะมีทากนะครับผม โอ้ทางลื่น
ขึ้นอีกก็ได้พี่ตรงเออตรงนั้นตรงนั้นสูง
ตอนนี้ ราวผูกเปของเราทั้งสี่คนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เหลือแต่กางไฟชีตข้างบนนะครับผม อากาศเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ครึ้มเลยนะครับผมฟ้าเนี่ยค่อนข้างที่จะครึ้มเลยนะครับไม่รู้ว่าเราเนี่ยจะเจอฝนหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวจะมาดูกันว่าน้องพกากับน้องวัดเนี่ย ประกอบอาหารให้เราทั้งสี่คนเนี่ยได้ทานกันบ้างนะครับ อันนี้ อันนี้อะไรเอ่ย
ต้มเต่าล้างครับ
อ๋อแกงเต่าล้าง
ใช่ใส่ปลากระป๋อง แล้วก็พริกแกงครับแล้วก็ปรุงรส
ครับผม เออหน้าตานี่น่าจะซับนะเนี่ย
แซ่บๆครับ
น้องปากกาอ๋อน้องปากกาย่างแหนมแหนมปลาครับเมื่อกี้นี้ผมเห็นนะครับผม จะมีมีอะไรเพิ่มเติมไหมเนี่ยอ๋อผัดเต่าล้างใช่ไหม
ใช่ครับ
น่าจะเป็นผัดเต่าล้างครับ
อ๋อ ครับผม โอเคเดี๋ยวต่อไปผมกับน้องดินเนี่ยจะกางไฟชิดก่อนนะครับก่อนที่ฝนจะมานะครับผม ตอนนี้นะครับผมแคมป์ของเราก็เสร็จแล้วนะครับแล้วก็กับข้าวของปลาของเราก็พร้อมที่จะรับประทานแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรให้เราทานบ้างนะครับผม อ่า นี่ก็จะเป็นเมนูของน้องดิดนะครับผมผัดอะไรนะ
กากหมูใส่
เตาล้าง
อ่าเต่าลังนะครับผมอันนี้แกงของน้องวัด
เตาล้าง ใช่
อ่าแกงเต่าลังนะครับแกงเผ็ดเต่าลังแล้วก็แหนมปลาย่างนะครับผมซึ่งผมเนี่ยได้ตักแยกออกมาแล้วนะครับผม
ใช่
ผมก็ต้องกินแยกนะครับวันนี้ซึ่งมีเมนูหมูด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามารับประทานอาหารกันเลยครับ
น้ำเต้าหู้เยอะ อืม อืม
โคตรดีแท้
อันไหนพี่ อ๋อ
ผักหน่อย แต่หนุมาน
ของมาอืมต้องลองบ้างกินอร่อยนะหอม อืมน้ำไม่ไรเปไม่กินอยู่
ใช่เหรอ
อยู่ในป่าก็กินกันดิบๆเลยครับ อืม
ตอนนี้นะครับเราทั้งสี่คนนะครับผมก็รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับผมซึ่งน้องพกาเนี่ยหลับไปแล้วนะครับส่วนผม น้องดิดน้องวัดเนี่ยก็ได้นั่งข้างกองไฟย่างกล้วยกินที่เราได้นำมาจากบ้านนะครับนี่
อืมสุกแล้ว
อ่า แล้วที่นี่อากาศค่อนข้างจะหนาวนะครับการที่มานั่ง ย่างอะไรกินข้างกองไฟแบบเนี้ย คลายหนาวได้นะครับผม
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับ โอ้โห ร้อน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 นี่ครับเพื่อน อ่ากล้วยนี่ใกล้ใกล้จะสุกแล้วเนาะ
ใช่
เรามาย่างจริงๆแล้วก็ต้องใช้กล้วยแก่ใช่ไหม
มันงอมแล้วครับ ใช่ก็จะแก่ถึงจะอร่อยกว่า
แต่จริงๆถ้าใครชอบรสหวานก็กล้วยแบบแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ
ได้ได้เหมือนกัน ได้ครับ
บิสมิลลาห์
ตามนี้นะพี่เด่นนะพี่เด่นนะ
อืม อร่อย
อร่อยไหมครับ
อร่อย ครับพี่เพื่อนๆตอนนี้ผมน้องดิดแล้วก็น้องวัดเนี่ยก็ได้ทานกล้วยปิ้งกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เราได้อยู่บนเปลแล้วนะครับผมคืนนี้เราแคมป์บนเปลแล้วก็เรียงกันมาอย่างนี้นะครับ คนสุดท้ายนู่นเลยน้องวัดนะครับผมถัดมาก็จะเป็นน้องดิดนะครับแล้วก็ผม คนแรกเลยก็จะเป็นน้องปากกาน้องปากกาจะมีผ้าห่มนะครับผมส่วนผมนี่ก็ใช้เปลอย่างหนาเลยครับ เป็นเปลที่มีซิปนะครับผมส่วนน้องดิดก็มีถุงนอนนะครับน้องวัดก็เช่นกันนะครับมีถุงนอนนะครับผม
นอน
อากาศในณเวลานี้นะครับผมก็เย็นสบาย ค่อนข้างที่จะหนาวแล้วด้วยแหละ
ใช่ครับเริ่ม
หนาวครับ
นะครับผม
หนาวแล้วครับ
ลมก็แรงครับ
ครับผม ใช่ครับลมแรงแล้วก็ที่นี่นะครับเป็นป่าที่สมบูรณ์มากเลยนะครับเมื่อกี้ผมลงไปล้างมือเนี่ย ก็เจอกบทูดตัวเบ้อเร่อเลยนะครับแต่เราเนี่ยไม่ได้ไปจับนะครับผมเพราะว่า เรามาเพื่อจะมาชม เอ่อธรรมชาติแล้วก็มาสำรวจ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติสวยๆที่ใหม่ๆให้พี่ๆเพื่อนเนี่ยได้รับชมกันนะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ก็คงจะต้องลาพี่ๆเพื่อนกันเพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็ไว้เจอกันในวันพรุ่งนี้เช้ากับ อี พี ต่อไปเพราะว่าการเดินทางครั้งนี้เราคิดว่าเราจะมา แคมป์ที่นี่สัก
สอง
สามวันสองคืนสองคืนสามวัน
ใช่ครับ
นะครับผมโอเคครับผมบ๊ายบายราตรีสวัสดิ์ครับ
บ๊ายบายครับ
สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนครับสวัสดีตอนเช้านะครับผมวันนี้ก็เป็นเช้าวันใหม่ในป่าแห่งนี้แล้วนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็ได้เดินลงมายังน้ำตกที่ได้เดินผ่านมาเมื่อวานแล้วนะครับ อ่าวันนี้ผมก็คงจะต้องกลับบ้านแล้วนะครับผมแต่น้องวัดเนี่ยน่าจะอ่าแคมป์ที่นี่ต่อในบริเวณน้ำตกแห่งนี้ต่อนะครับผมอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าน้องวัดเนี่ยจะแคมป์จริงๆหรือเปล่านะครับ ตอนนี้น้องวัดกับน้องปากกาได้เดินขึ้นไปดู อ่าธรรมชาติข้างบนนู้นนะครับผม ข้างหน้าที่ว่าเมื่อวานที่ผมผ่านมาเป็นหน้าผาขนาดใหญ่นะครับก็เดินตามลำธารนี้ขึ้นไปนะครับส่วนผมกับน้องดิดก็นั่งรอน้องปากกากับน้องวัดอยู่ตรงน้ำตกแห่งนี้นะครับผมโอเคครับเพื่อนๆยังไงก็ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องดิดจากช่องไปกับดิดด้วยนะครับผม มีอะไรจะบอกเพื่อนพี่ไหมเอ่ย
ก็อย่าลืมไปติดตามช่องผมด้วยนะครับ
เดี๋ยวลิงก์ช่องน้องดิดเนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับผม บ๊ายบายเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าครับ